จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่ 147 บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น เมื่อได้ยินคำพูดของหลัวซิวปรมาจารย์ด้านการหลอมศาสตราวุธอย่างเหลียวหมิงเอ๋อก็อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ แต่นางกลับไม่สงสัยในคำพูดของหลัวซิวแม้แต่น้อย นางยิ้มให้เขาอย่างมีเสน่ห์ มอบให้เป็นหน้าที่ของข้า620 ล้าน ตอนนี้เหลียวหมิงเอ๋อได้รับเงิน300 ล้านจากหลัวซิว ความมั่นใจก็ยังเพิ่มขึ้นยิ่งไปกว่านั้นคือสิ่งที่สามารถทำให้ดาบมังกรเขียวพิฆาตมารแข็งแกร่งขึ้นได้ เหลียวหมิงเอ๋อ ซาบซึ้งใจหลัวซิวมาโดยตลอด ที่ให้นางหลอมรวมไหมวิหกเพลิงได้ และยังได้รับการถ่ายทอดวิชาเทพวิหกเพลิงอันร้ายกาจจากหลัวซิว ทำให้นางมีความก้าวหน้าอย่างมากในการฝึกฝนเปลวเพลิง ต่อมาหลัวซิวอยากให้นางหลอมรวมจิตเพลิง สิ่งที่นางได้รับเหล่านี้ไม่สามารถวัดได้ด้วยทรัพย์สินเงินทอง ถึงตอนนั้น คงต้องรบกวนพี่มังเอ๋อช่วยข้าหลอมรวมวิญญาณนั้นเข้ากับดาบมังกรเขียวพิฆาตมารด้วย หลัวซิวยิ้มยิ้ม เป็นครั้งแรกที่หลิวเมิงเอ๋อได้ยินเรื่องวิญญาณอาวุธที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจอย่างมากแก่นาง ในอนาคตเมื่อนางหลอมอาวุธก็สามารถทำให้นางหลอมรวมวิญญาณของสัตว์วิเศษหรืออสูรทมิฬได้ ทำให้อาวุธล้ำค่าและอาวุธวิเศษแข็งแกร่งยิ่งขึ้น นางสงสัยว่าเหตุใดหลัวซิวจึงรู้เรื่องเหล่านี้ นี่ไม่ใช่ความรู้ที่ควรมีอยู่ในทวีปเฉินวู ด้วยความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ของหลิวเมิงเอ๋อ หลัวซิวก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกสุดท้ายหลิวเมิงเอ๋อก็ซื้อหินก้อนนั้นมาได้ในราคา980 ล้าน และการประมูลก็ประกาศสิ้นสุดลง หลิวเมิงเอ๋อได้รับหินแล้วก็รีบจากไปพร้อมกับหลัวซิว ส่วนฮวาเฉียงเย่ไม่รู้ว่าไปที่ใดแล้วก็ยังไม่กลับมา หลังจากที่หลิวเมิงเอ๋อ สัมผัสหินก้อนนั้นนางก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้น นางสามารถยืนยันได้ว่าภายในมีวิญญาณที่แข็งแกร่งมากๆอยู่จริงๆนางไม่รู้ว่านั่นคือวิญญาณอะไร ถึงได้แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ แม้จะถูกผนึกไว้ถึง2ชั้นก็ยังสามารถทำให้ผู้คนรู้สึกได้ถึงแรงกดดันแก่นวิญญาณ ในร้านศาสตราวุธเทพ หลิวหมิงเอ๋อพาหลัวซิวเข้าไปในห้องลับนางได้วางค่ายกลไว้หลายชั้นอย่างแน่นหนา ที่นั่นคือสิ่งที่ผู้หลอมศาสตราวุธแดนนิพพานเชี่ยวชาญที่สุด หลิวหมิงเอ๋อ เปลี่ยนไปสวมชุดรัดกุมสีดำ ท่าทางของนางเคร่งขรึมมากส่วนหลัวซิวก็นำดาบมังกรเขียวพิฆาตมารออกมา นี่มันคืออะไรกัน ทำไมถึงได้แข็งแกร่งถึงเพียงนี้หลิวหมิงเอ๋อเริ่มตรวจสอบรายผึกวิญญาณชั้นนอก นางมองออกทันทีว่านั่นเป็นสิ่งที่เพิ่มเข้าไปในภายหลัง วิญญาณมังกร เมื่อได้ยินคำพูดนี้ร่างบอบบางของหลิวหมิงเอ๋อก็สั่นเล็กน้อยใบหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึงจริงเหรอ หลิวหมิงเอ๋อสูดลมหายใจเข้าลึกๆหลัวซิวพยักหน้าหนักแน่นจริง มิฉะนั้นจะไม่คู่ควรกับดาบมังกรเขียวพิฆาตมารของข้า เจ้าเตรียมตัวให้พร้อม หลังจากที่ข้าเปิดผนึกชั้นนอกออก จะต้องปลดปล่อยการโจมตีแก่นวิญญาณที่ไร้เก่าออกมา ข้าเกรงว่าเจ้าจะรับไม่ไหว เหลียวหมิงเอ๋อกล่าว ก่อนหน้านี้หมอลี่ก็ได้แนะนำไว้ว่าหินก้อนนี้ปลดปล่อยแรงกดดันแก่นวิญญาณที่แม้แต่นักยุทธแดนฝึกตนขั้นสูงก็ยังรับไม่ไหว หลัวซิวพยักหน้า วางดาบมังกรเขียวพิฆาตมาลงกับพื้นแล้วนั่งขัดสมาธิเหลียวหมิงเอ๋อนั่งลงอย่างสง่างาม หันหน้าเข้าหาหลัวซิว ดาบมังกรเขียวพิฆาตมารอยู่ระหว่างพวกเขาทั้งสอง เหลียวหมิงเอ๋อ หลับตาลง นิ้วของนางเปล่งแสงสีทองออกมาลูบไล้หินสีเขียวเบาๆทันใดนั้น หินก้อนนั้นก็เปล่งแสงสีเขียวออกมา เหลียวหมิงเอ๋อร้องเสียงต่ำอย่างอัดอั้นหลัวซิวรู้สึกเจ็บปวดที่ศีรษะอย่างรุนแรงในทันทีแต่ก็หายไปในไม่ช้า เจ้าจะไม่เป็นอะไรนะเหลียวหมิงเอ๋อตกใจอีกครั้ง นางคิดว่าหลัวซิวคงจะหมดสติไปแล้ว <laughs> ข้าไม่ได้ไร้ประโยชน์อย่างที่เจ้าคิดหรอกนะหลัวซิวยิ้มอย่างสบายใจเหลียวหมิงเอ๋อกลับรู้สึกว่าหลัวซิวจะไม่ได้รับง่ายๆอย่างนั้น ผู้ที่มีจิตวิญญาณแข็งแกร่งมากเท่านั้นจึงสามารถทนได้และแรงกดดันแก่นวิญญาณที่วิญญาณมังกรปลดปล่อยออกมา ก็ไม่ใช่สิ่งที่ผู้ฝึกแดนยุทธสัจยุทธทั่วไปจะต้านทานได้ ตอนนี้หลิวหมิงเอ๋อสามารถยืนยันได้ว่าจิตวิญญาณของหลิวซิวแข็งแกร่งมากมิฉะนั้นจะไม่สามารถนั่งอยู่ที่นี่ได้อย่างสบายๆแบบนี้เช่นเดียวกับนาง ข้าจะเริ่มแล้วนะ เพียงแค่ทุบหินให้แตก ก็สามารถทำลายผนึกชั้นสุดท้ายได้ หินก้อนนี้ เป็นหินผลึกวิญญาณที่ใช้กันทั่วไปทุบให้แตกก็เท่ากับเปิดผนึก หลิวหมิงเอ๋อกล่าวอย่างเคร่งขรึม จากนั้นนางก็ถือหินก้อนนั้นทุบลงไปที่ดาบมังกรเขียวพิฆาตมาร หลังจากที่หินแตกการโจมตีแก่นวิญญาณที่รุนแรงยิ่งกว่าก็ถาโถมเข้ามา ทำให้หลิวหมิงเอ๋อและหลัวซิวร้องออกมาพร้อมกันแต่ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว พี่หมิงเอ๋อ ใช้จิตอย่างรู้ บีบวิญญาณมังกรเข้าในดาบมังกรเขียวพิฆาตมาร นี่คือหลงสวีอี้เลียนเสียงของหลัวซิวเพราะตอนนี้หลัวซิวกึ่งสลบไปแล้ว หลิวหมิงเอ๋อฟื้นคืนสติอย่างรวดเร็ว รีบทำตามทันทีนางใช้จิตอย่างรู้บีบสิ่งที่เหมือนเปลวเพลิงสีเขียวที่ล้อมรอบดาบมังกรเขียวพิฆาตมารอยู่นั้น แต่กลับได้รับการต่อต้านอย่างรุนแรง นี่มันจะได้ผลจริงๆเหรอหลิวหมิงเอ๋อรู้สึกว่ายากมากเพราะพลังต่อต้านของวิญญาณมังกรนั้นแข็งแกร่งมากจนนางยากจะต้านทานได้ ใช้ไหมวิหกเพลิงของเจ้าสิ ของสิ่งนี้ไม่เพียงแต่แค่พันสิ่งของได้ แต่ยังใช้จับจิตวิญญาณได้เช่นกันก็ยังคงเป็นหลงสวีอี้ที่เลียนเสียงของหลัวซิว หลิวหมิงเอ๋อรู้สึกว่าหลัวซิวราวกับเป็นผู้สูงส่ง มีความรู้มากมายในสิ่งที่นางไม่รู้ต้องทราบว่านางเป็นผู้หลอมศาสตราวุธที่เก่งกาจที่สุดในทวีปเฉินอู่ ฝ่ามือหยกของหลิวหมิงเอ๋อปรากฏแถบไหมโปร่งใส แถบไหมผิวไหลตามการควบคุมของนางกลายเป็นเส้นไหมโปร่งใสเส้นเล็กจำนวนมาก จากนั้นก็พันรอบดาบมังกรเขียวพิฆาตมารอย่างคล่องแคล่วพันไว้อย่างสมบูรณ์ ตอนนี้หลิวหมิงเอ๋อรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นและนางก็สัมผัสได้ว่าวิญญาณมังกรกำลังค่อยแทรกซึมเข้าไปในดาบมังกรเขียว ความเจ็บปวดในสมองของหลัวซิวหายไปแล้ว ใบหน้าของเขาซีดลงเล็กน้อยแต่ตอนนี้หลิวเมิงเอ๋อมองเขาเหมือนมองสัตว์ประหลาด รู้สึกสงสัยในตัวหลัวซิวอย่างมากยิ่งขึ้นเจ้าเด็กแสบ ความลับของเจ้ามีไม่น้อยเลยจริงๆ หลิวเมิงเอ๋อยิ้มแล้วเอามือไปลูบใบหน้าที่เปลือกตาของหลัวซิว หลัวซิวเอื้อมมือไปแตะที่หลังมือของนางทำให้ฝ่ามือหยกของนางแนบชิดกับแก้มของเขาก่อนจะเอ่ยออกมาอย่างมีความสุขพี่เมิงเอ๋อ เรื่องบางเรื่องข้ามาซันบอกท่านได้โปรดให้อภัยข้าด้วย ข้ารู้อยู่แล้วข้าไม่ใช่คนโง่หลิวเมิงเอ๋อถอนหายใจยาวๆและมองไปที่ดาบมังกรเขียวที่ถูกพันด้วยไหมวิหกเพลิง ดาบมังกรเขียวพิฆาตมาร สั่นสะเทือนขึ้นมาทันใดตอนนี้เหลียวเมิงเอ๋อก็ปลดไหมวิหกเพลิงออกเห็นเพียงรายอักขระวิญญาณที่สลับซับซ้อนบนดาบมังกรเขียวพิฆาตมารเป่งสีเขียวออกมา หลอมรวมแล้วแต่ด้วยความสามารถของข้าตอนนี้จะไม่สามารถดึงพลังของวิญญาณมังกรและดาบพลังนี้ออกมาได้ หลัวซิวกล่าวอย่างเสียดายเห็นเพียงดาบมังกรเขียวพิฆาตมารกลายเป็นสีเขียววูบหนึ่งแล้วแทรกเข้าสู่ร่างกายของเขาจากนั้นก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาดาบมังกรเขียวพิฆาตมารค่อยๆค่อยๆเล็กลงกลายเป็นเพียงมีดสั้นดูเล็กกระทัดรัดตอนนี้หลัวซิว ควบคุมดาบนี้ได้อย่างแท้จริงแล้ว ดาบเล่มนี้ ตอนที่หลอมไว้เว้นที่ไว้สำหรับวิญญาณอาวุธวิเศษนั้น ดังนั้นจึงหลอมรวมได้อย่างสมบูรณ์ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องศึกษาเรื่องอาวุธวิเศษให้ดีขึ้น นี่สามารถทำให้อาวุธและร่างกายมนุษย์หลอมรวมได้อย่างสมบูรณ์แต่ต้องสร้างรายอักขระวิญญาณจำนวนมากจึงจะทำได้ เหลียวมิงเอ๋อบ่นพึมพำ ในสมองของนางปรากฏสิ่งต่างๆมากมายทันที หลัวซิวเห็นท่าทางคุ้นคิดของเหลียวมิงเอ๋อมีเสน่ห์มากจึงอดไม่ได้ที่เอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าที่งดงามของนาง ทำให้เหลียวมิงเอ๋อพ่นลมหายใจเบาๆ ขอบคุณพี่มิงเอ๋อ ที่ช่วยข้าซื้อของราคาแพงเช่นนี้ ภายภาคหน้า ข้าจะตอบแทนท่าน หลัวซิวยิ้มตอนนี้เขาอยู่ใกล้ เหลียวมิงเอ๋อมากหลัวซิวสูดดมกลิ่นหอมจากร่างของเหลียวมิงเอ๋อในระยะใกล้ เหลียวมิงเอ๋อสัมผัสได้ถึงลมหายใจของบุรุษ จากร่างกายของหลัวซิวทั้งสองสบตากันอย่างลึกซึ้ง ริมฝีปากของทั้งสองค่อยๆแนบชิดกัน ลิ้นทั้งสองเกี่ยวกันทั้งสองกอดกันแน่นจูบกันอย่างเร่าร้อน หลังจูบอย่างเร่าร้อนทั้งสองก็กอดกันแน่น สัมผัสได้ถึงความสุขที่ยังหลงเหลืออยู่ ใบหน้าของเหลียวมิงเอ๋อแดงและเลือ นางเคยกล่าวไว้เมื่อครั้งก่อนว่าจะไม่มีครั้งต่อไป แต่ก็ยังอดใจไว้ไม่ไหวเมื่อคิดถึงเรื่องนี้นางก็หยิกแขนของโรซิลเบาๆต่อไปอย่าลืมตอบแทนข้า ถึงแม้ข้าจะไม่สนใจสิ่งของเรานั้น แต่ข้ากลับสนใจอนาคตของเจ้า ต่อไปเจ้าอาจจะไม่สามารถพึ่งพาข้าได้อีกเจ้าต้องแข็งแกร่งขึ้น เหลียวมิงเอ๋อซบใบหน้ากับอกของโรซิลและเอ่ยอย่างอ่อนโยน ถึงแม้โรซิลจะกล่าวเพียงเท่านั้นแต่เขาก็รู้ว่าเรื่องนี้หนักอึ้ง เหลียวมิงเอ๋อต้องการให้เขาตอบแทนไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองเท่านั้นแต่เป็นความรับผิดชอบ วัตถุดิบหลักของโอสถคืนชีพคือดอกนพพระธาตุหญ้าคืนชีพ และอีกชนิดหนึ่งก็คือประชุมหยกขาวหรือเห็ดลิ้นจี่นรก แต่เดเมเอ๋อก็ไม่ได้ขอสองสิ่งนี้จากเขา เห็นได้ชัดว่ากำลังคิดแทนเขา พี่เมงเอ๋อ มอบดอกนพธาตุให้ข้า หลัวซิวปล่อยเหลียวเมงเอ๋อออกลูบไล้ใบหน้าของเขา ก่อนที่จะเอ่ยอย่างอ่อนโยน เหลียวเมงเอ๋อพยักหน้าไม่ถามเหตุผล แล้วก็มอบดอกนพธาตุให้หลัวซิวอย่าทำหายล่ะ หลัวซิวจูบแก้มของนางพร้อมเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ข้าจะไปหาท่านเจ้าสำนักข้าต้องไปยั่วโมโหเขาสักหน่อย เหลียวเมิงเอ๋อ คลายกอดออกให้หลัวซิวจากไป เมื่อนึกถึงเรื่องราวเมื่อครู่ใบหน้าของนางก็ซับซ้อนขึ้นพร้อมกับถอนหายใจอย่างจนใจ ตอนนี้ หลัวซิวมีวัตถุดิบหลักทั้งหมดของโอสถคืนชีพแล้ว แต่มีเพียงชุดเดียว แต่ก็เพียงพอแล้ว เขาสามารถทำให้ชุดเดียวนี้กลายเป็นหลายหลายร้อยชุดได้ เพียงแต่ตอนนี้เขายังไม่สามารถปรุงมันออกมาได้ เขายังไม่มีความสามารถนั้นนั่นคือโอสถระดับสูงสุดของขั้นพิภพ เขายังห่างไกลนัก กู่ตงเฉิน และอู่ไคหมิง อาศัยอยู่ในสวนที่ไม่ใหญ่แต่สวยงาม วันนี้ไม่มีค่ายกลใดๆหลัวซิวกระโดดข้ามกำแพงเข้าไปโดยตรง แต่ทันทีที่เขาเข้าไป ชายหนุ่มรูปงามก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขานั่นก็คือกู่ตงเฉิน อาจารย์อาเล็กเจ้าทำลับลับล่อๆอะไรกันเนี่ย กู่ตงเฉินเกือบจะตบหลัวซิวเป็นหนึ่งฝ่ามือ ในเวลานี้ อู่ไคหมิงก็มาถึงเช่นเดียวกัน แต่หลัวซิวกลับมีสีหน้าเคร่งเครียด ข้ามีเรื่องสำคัญมาบอกพวกเจ้า หลัวซิวกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง กู่ตงเฉิน รีบพาหลัวซิวเข้าไปในห้องโถง อาจารย์เล็ก ถึงแม้ความสามารถจะด้อยกว่าเขามาก แต่ก็มีคนอุบายมากมายได้เป็นคนโหดเหี้ยม ดังนั้นกู่ตงเฉินและอู่ไคหมิง จึงเคารพนับถือหลัวซิวอย่างมาก อาจารย์อาเล็กรีบพูดเถอะ อู่ไคหมิงเร่ง หลัวซิว ยิ้มอย่างร่าเริงดื่มชาไปหนึ่งถ้วย ศิษย์หลานใหญ่ ยาสร้างฐานปาน10 เม็ดที่เจ้าซื้อไปในงานประมูลนี้ อาจารย์เล็กของเจ้าเป็นผู้ปรุง เจ้าใจกว้างจริงๆใช้เงิน20 ล้านซื้อไป10 เม็ด ครั้งก่อนข้าขายให้เจ้า40 เม็ดก็จำนวนนี้เช่นกัน เป็นไปตามคาด เมื่อคำพูดของหลัวซิว ใบหน้าของกู่ตงเฉินก็เขียวคล้ำในทันที ในใจถึงแม้จะโกรธอยู่บ้าง แต่ก็รู้ว่าต่อไปจะต้องแย่แน่ เขายังคิดว่าหลัวซิวไม่ได้เข้าร่วมการประมูล ตอนนี้หลัวซิวรู้ราคายาสร้างฐานปานแล้ว ต่อไปเมื่อขายให้เขาจะต้องตั้งราคาสูงขึ้นแน่ ศิษย์หลานใหญ่ เจ้าเก่งในการแย่งชิงจริงๆ ถึงแม้เจ้าจะถูกหลิวหมิงเอ๋อและเหลียนอิงเชียวกดดัน แต่เจ้าก็ยังร่ำรวย สามารถแย่งชิงกับพวกเขาได้จนถึงที่สุด หลัวซิว เดินเข้าไปข้างๆเขาพร้อมกับตบไหล่เบาๆ ใบหน้าของกู่ตงเฉินซีดเผือก หลัวซิวรู้ว่าเขาเป็นเศรษฐีในยามรีดไถ แต่เขาก็ไม่ปราณี อู่ไคหมิงหัวเราะอยู่ข้างๆ กู่ตงเฉินแซงทำให้ยากจนมาโดยตลอด เพื่อจะให้หลัวซิวขายโอสถให้เขาในราคาถูก แต่เขากลับถูกเปิดเผยฐานะความมั่งคั่ง อันแข็งแกร่งของเขาในงานประมูล กู่ตงเฉิน มองดูท่าทางย่ามใจของหลัวซิว ในใจก็ร้องคร่ำครวญ ก่อนหน้านี้หลัวซิวขายยาสร้างฐานปราณให้เขา40 เม็ดนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของกู่ตงเฉิน ที่สามารถได้มากขนาดนี้ในครั้งเดียว ก่อนหน้านี้เขามักจะซื้อทีละเม็ดหรือ2 เม็ดเท่านั้น ดังนั้นเขายังเชื่อว่าหลัวซิวมีวัตถุดิบในการปรุงยาสร้างฐานปราณมากมาย ในฐานะเจ้าสำนักไทอู่ การพัฒนาสำนักไทอู่เป็นความรับผิดชอบที่สำคัญของเขา เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์มีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว จะต้องพึ่งพาโอสถถึงแม้ลูกศิษย์ของสำนักไทอู่จะมีจำนวนมากแต่ผู้ฝึกยุทธแดนสัจยุทธกลับมีน้อย หากมียาสร้างฐานปราณจำนวนมากเขาสามารถทำให้ลูกศิษย์ที่มีศักยภาพของนักสู้ระดับ10จำนวนหนึ่งก้าวเข้าสู่แดนสัจยุทธได้ในระยะเวลาอันสั้น อาจารย์อาเล็ก ท่านยังมียาสร้างฐานปราณอีกหรือไม่ กู่ตงเฉินถามไม่มีแล้ว รอให้มีเมื่อไหร่ข้าจะไปหาท่าน แน่นอนว่าเหล่าซิวยังมีเพียงแต่ไม่มากและตอนนี้ขายให้กู่ตงเฉินก็ไม่ได้ราคาสูงขึ้นเท่าไหร่ สองพ่อลูกเหรียญอิงเชียวมาแล้ว เจ้าคนพวกนี้จะต้องมาโอ้อวดเป็นแน่ อู่ไคหมิงกล่าวขึ้นทันที หลัวซิวก็สัมผัสได้ถึงลมหายใจของเหรียญอิงเชียวที่เข้ามา ก่อนหน้านี้หลัวซิวคิดว่า เหรียญหมินตงและเหรียญอิงเชียวมีความสัมพันธ์กัน เป็นไปได้มากกว่าเป็นพ่อลูกกัน ตอนนี้เขาได้ยินว่าเหรียญอิงเชียวพาบุตรชายมาก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ บุตรชายเขาคือใครเก่งกาจหรือไม่ หลัวซิวถามขึ้น ผู้ฝึกยุทธขั้น5ของแดนสัจยุทธเป็นนักหลอมยา เขาไม่มีบิดาของเขาที่เก็บตัวแต่กลับเป็นคนยิงพยอง เป็นบุตรชายที่เกิดจากภรรยาคนที่7ของเหรียญอิงเชียว เมื่อ100 ปีก่อนในบรรดาบุตรธิดาจำนวนมากของเหรียญอิงเชียว พรสวรรค์ของเขาถือว่าอยู่ในระดับสูงกู่ตงเฉินเอ่ยขึ้นทันที หลัวซิวเอ่ยอย่างประหลาดใจ เหรียญอิงเชียวมีภรรยากี่คนกัน คนอื่นเขาสามารถพาบุตรชายเดินไปตามถนนได้แล้ว พระเจ้าสองคนกลับยังเป็นคนไร้คู่ ได้ประโยชน์เสียจริงๆ อาจารย์อาเล็กของพระเจ้าตอนนี้ก็มีภรรยาแล้ว เหรียญอิงเฉียวที่ดูสุภาพอ่อนโยนกลับมีภรรยามากมายเช่นนี้ หลัวซิวตอนนี้ สงสัยว่าเหรียญหมินตงไม่ได้รับการให้ความสำคัญในเกาะเหรียญฮวา แต่นิสัยของเหรียญหมินตง และเหรียญอิงเฉียวคล้ายคลึงกันมาก เหรียญอิงเฉียวมีภรรยา10 กว่าคน แต่ตอนนี้เหลือเพียง9 คน คนอื่นไม่ตายก็หนีตามชู้ไปแล้ว <laughs> กู่ตงเฉินหัวเราะ อาจารย์อาเล็ก ท่านอย่าดูถูกข้า ภรรยาของข้าเพียงคนเดียวแต่อยู่ต่างทวีปไม่อยู่ในทวีปเฉินหวูเท่านั้น และอาจจะมาในไม่ช้านี้อีกแล้ว ทวีปอื่นๆล้วนอยู่ในทะเลห่างไกลหลัวซิวก็อยากจะมีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวในสถานที่เหล่านั้น เขามองไปที่อู่ไคหมิงแล้วก็เอ่ยถามด้วยรอยยิ้ม เจ้าคิ้วขาวแล้วเจ้าล่ะอู่ไคหมิงยักไหล่และเอ่ยว่า ตอนนี้ ข้าเป็นคนแก่แล้วจะเอาภรรยาไปทำไม เหลียนอีเขียวมาถึงแล้ว ด้านหลังของเขาตามมาด้วยชายหนุ่มรูปงามที่มีคิ้วดุจกระบี่ ดวงตาดั่งดวงดาวท่าทางหยิ่งผยอง ชายหนุ่มผู้นี้คือบุตรชายที่เหลียนอิงเฉียวรักมากมีนามว่าเหลียนฉางอวิน บุตรชายเป็นที่รักมากจริงๆ เมื่อครั้งที่ดินแดนรกร้างใต้เหลียนอิงเฉียวก็ไม่ได้ส่งไป เขาเพียงมองเหลียนชางอวินอย่างเฉยเมย แล้วก็คารวะเหลียนอิงเฉียวอย่างนอบน้อม ช้างอวินนี่คือผู้แข็งแกร่งอันดับหนึ่งและเป็นนักรอมยาอันดับหนึ่งที่อายุน้อยที่สุดในสำนักไทอูหลัวซิว จะคงเคยได้ยินชื่อเสียงของเขามาทำความรู้จักกันเอาไว้หน่อยสิ เหลียนอิงเฉียวเอ่ยด้วยรอยยิ้ม